สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค Show อีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งอยู่กับรถ NISSAN KICKS e-POWER นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็สีเทานะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อป จะมีหลังคาดำเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ คันนี้จะเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเป็นราคารถ เก้าแสนสองหมื่น บวกกับค่าสีหลังคาดำนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ ให้เพื่อนๆดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็มีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากดาวน์เยอะนะคะ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผ่อน สี่ ปีนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกันนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรถคันนี้นะคะ ตกแต่งโดยชุดสเกิร์ตของ Maximus นะคะว่าสวยงามและดูสปอร์ตมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ผึ้งพาไปชมกันเลยค่ะ เราไปชมที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับกระจังหน้า V-Motion แบบนี้นะคะสีดำเป็น No Black ด้านหน้านะคะ แล้วก็ภายใต้โลโก้อันนี้นะคะ ก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะด้วยนะคะ และไฟด้านหน้าของ NISSAN KICKS รุ่นนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบสีดำเป็น No Black แบบนี้เลยค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับสเกิร์ตของ Maximus นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีเทา ตัดด้วยสีเทาตัวรถนะคะ แบบนี้แล้วก็ติดสติกเกอร์สีแดงคาดแบบนี้เลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ยังติดตั้งเป็นเพจของ Maximus แบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านข้างรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบปัดเงาแบบนี้นะคะ เป็นแบบ ทูโทน ค่ะ สำหรับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะคันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ และรุ่นนี้เป็นรุ่น วี แอล นะคะ ก็จะมาพร้อมกับระบบเตือนจุดอับสายตาด้วยนะคะ เป็นเทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็เป็นกุญแจ Intelligent Key นะคะ เป็นปุ่ม Keyless นะคะ ก็คือกดปุ่มตรงนี้สามารถเปิดปิดรถได้เลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งแถมเป็นกันศาสตร์ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ ติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟิล์มที่เพิ่งแถมให้ลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงยี่ห้อไฮคูเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่สเกิร์ตด้านล่างกันบ้างค่ะ สำหรับสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตรงนี้เป็นสีเงินนะคะ มีคำว่า Maximus ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็ติดสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และสเกิร์ตชุดนี้ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นแบบยกสูงแบบนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ดูสวยงามนะคะ และ วี แอล รุ่นนี้ก็มีจะมี ไฟทับทิมแบบนี้ให้นะคะสำหรับรุ่น วี แอล ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่สเกิร์ตด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับสเกิร์ตด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูสปอร์ตมากๆค่ะ มาพร้อมกับท่อสเตนเลสท่อคู่นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็ทำเป็นสีเดียวกับสีเทานะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ตรงกลางก็ติดสติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Maximus ตรงกลางแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้ค่ะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะพึ่งก็แถมเป็นที่ ถาดวางของท้ายรถแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าด้านล่างนะคะ นี่ก็เป็นที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้เลยค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้านะคะคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะคะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีเครื่องยนต์นะคะ ช่วยปั่นกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ สะดวกสบายด้วยค่ะ ไม่ต้องวางแผนในการเดินทางนะคะ ก็สามารถขับไปต่างจังหวัดได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ โปรโมชั่นหรือว่า สนใจแคมเปญรถนะคะ ก็สามารถติดต่อหาพึ่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกับพึ่งก่อนก็ได้ค่ะ พึ่งยินดีคำปรึกษานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พึ่งขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ